Hello boys and girls สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเบียร์ค่ะ มาเจอกันแบบนี้แสดงว่าเรากำลังจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนื้อหาใหม่ เรามาฝึกออกเสียงเรื่องสีกันก่อนนะคะ สีภาษาอังกฤษว่ายังไงแล้วนะคะเด็กๆ ช่วยกันตอบหน่อยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เราจะเรียกว่า color นะคะ เอาเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาฝึกออกเสียงกันเลยนะคะ สีที่หนึ่ง blue red green pink yellow orange black white brown gray and purple เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ Great job นะคะ ถ้าเด็กๆไปเจออะไรที่มีสี คุณครูอยากจะให้เด็กๆทุกคนลองฝึกระบุสีของสิ่งนั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการทบทวนเรื่องสีด้วยตนเองอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ลืมกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราทบทวนเรื่องสีกันไปแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มเรียนเนื้อหาใหม่กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเบียร์จะสอนเรื่อง shape นะคะเด็กๆ อ้าวเด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ ลองสังเกตดูรอบๆตัวเด็กๆ เด็กๆ จะเจอสิ่งต่างๆ ที่มีรูปร่างรูปทรงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์ที่เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ คำที่หนึ่ง circle circle วงกลม This is a black circle. This is a black circle. นี่คือวงกลมสีดำ Next triangle triangle สามเหลี่ยม This is a blue triangle. This is a blue triangle. นี่คือสามเหลี่ยมสีฟ้า Square square ไม่ใช่ square นะคะ square นะคะ square แปลว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส This is a green square. This is a green square. นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียว Next rectangle rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า This is a red rectangle. This is a red rectangle. นี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดง Next star star ดาว This is a yellow star. This is a yellow star. นี่คือดาวสีเหลือง Next heart heart หัวใจ This is a pink heart. This is a pink heart. นี่คือหัวใจสีชมพู เอาละค่ะเด็กๆ เรามาฝึกทบทวนกันอีกรอบนะคะ คำที่หนึ่ง circle วงกลม คำที่สอง triangle สามเหลี่ยม คำที่สาม square สี่เหลี่ยมจัตุรัส คำที่ห้า rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า คำที่ห้า star ดาว คำที่หก heart หัวใจ เอาละค่ะเด็กๆ ยากไปไหมคะ ถ้ายากไปฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกพูดประโยคด้วยค่ะเด็กๆ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆ ลองฝึกทำด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้เด็กๆ ทางไลน์กลุ่มของห้องเรียนของแต่ละห้องนะคะ Goodbye. See you next time. Bye bye. แล้วเจอกันค่ะเด็กๆ.